สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูพันธุ์องุ่นนะครับ ที่แปลงนะครับผม เพื่อเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าได้ซื้อนะครับ มีหลายไซส์นะครับผม อ่าผมจะให้มาดูอันนี้นะครับ ผึ้งชำนะครับ เหมือนคล้ายๆบอนไซองุ่นนะครับ คือปลูกต้นเล็กมีลูกห้อยสามสี่ห้าพวงอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ อันนี้เป็น Golden Muscat นะครับผม เนี่ยนะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับที่ เอาตัดตาไปทำพันธุ์แล้วก็เอาต้นมาทำเหมือนบอนไซต้นเล็กนะครับผม อ่า ส่วน ส่วนอันนี้ เป็น บิวตี้ขนาดกลางนะครับผม ขนาดต้นขนาดกลาง มีบิวตี้ขนาดกลางยังมีบิวตี้ มีแบ็ค โอปอมีรูทเพเลต มีสกา มีไซมัส แล้วก็มีซุปเปอร์สวีทนะครับผม นี่นะครับ ลองดูพันธุ์กันนะครับ อันนี้เป็นแบ็คโอปอนะครับ ต้นสวยมากนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับผม นี่ดูยอดนะครับ แล้วก็จะมีแบบต้นสูงสองเมตรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เหมาะ <coughs> กับ เหมาะกับร้าน เหมาะกับร้านที่ทำร้านอาหาร บ้านจัดสรรร้านกาแฟ อ่า ต้องการความรวดเร็วนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นบิวตี้ มีแบ็กรูทก็มีต้นสองสายพันธุ์นะครับ บิวตี้รูท เฟมรูทนะครับ อ่า เนี่ยครับ อันนี้เป็น รูทบิวตี้ เฟรมนะครับ สองสายพันธุ์สามสายพันธุ์ก็มีนะครับผม อันนี้สำหรับลูกค้าที่ทำบ้านจัดสรรปลูกข้างบ้านปลูกเป็นรั้วปลูกทำซุ้มร้านอาหารร้านกาแฟเหมาะมากครับ นะครับผม อันนี้ตอกลางก็ เมตรยี่สิบแล้วนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ ไม่ใช่มีต้นเล็กอย่างเดียวนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับพี่ราคาไหนซื้อเยอะซื้อน้อยปลีกส่ง จะเอาราคาปลีกราคาส่ง ราคาส่งนี้ห้าสิบต้นขึ้นนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับผม โอเคนะครับ